สวัสดีค่ะวิฟี Channel วันนี้ Merry Christmas ค่ะ ขอคริสต์มาสนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วย ตอนนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่นะคะ แต่เราจะทำอาหารกินกันแบบในครอบครัว ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ เราจะทำกันข้างในบ้านนะคะ ยังไงเราก็ เอาสุขภาพไว้ก่อนนะคะ ความสนุกสนานก็มีผลบวกตามมาทีหลังนะคะ เราก็พยายามทำเท่าที่ทำได้ วันนี้เราจะทำข้าวเกรียบกุ้งกับแกล้มก่อนนะคะ กับแกล้มแล้วตอนเย็นเราก็จะตอนบ่ายๆเราจะเริ่มสตาร์ทตอนบ่ายบ่าย 3 โมงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกินอาหารเย็นร่วมกันกับลูกๆนะฮะ วันนี้ขอทำของกับแกล้มก่อนนะคะ ได้ยังเอ่ย นะคะ เราจะค่อยๆทำไปนะคะ อันนี้คือ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะไม่ใช่ไฟแรงถ้าไฟแรงมันจะไหม้ไวแล้วก็ขม ไฟอ่อนๆนะ เขาทำสำเร็จรูปมาแล้วเราก็แค่เอามา ทอดให้มัน กรอบๆแข็งๆนิดๆนะคะไม่ทำนานแล้วมันจะขม เย็นนี้เราก็จะมีเมนูอาหารซีฟู้ดนะคนไม่กินซีฟู้ดเราก็จะมีพวกเนื้อแล้วก็จะมีของเสริมหน่อยหนึ่งก็คือ เราจะทำซุปสมุนไพรนะคะ คือเราจะเน้นทางผักแล้วก็ใส่เนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ เราจะแยกระหว่างซีฟู้ดเราจะไม่เอารวมกับไก่เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่กินซีฟู้ดนะคะลูกสาวกินอยู่แต่แฟนของลูกสาวเขาไม่กินนะคะ มันทำง่ายอันนี้ไอ้ข้าวเกรียบกุ้งเนี่ยเขาทำสำเร็จรูปมาเราแค่ทำ ทอดให้มันกรอบนะคะ ง่ายๆอันนี้คือของกับแกล้มค่ะ คุณยายแพทก็ทำอย่างนั้นแหละมันอยู่บ้านว่างๆเหงามีอะไรก็ทำกินหมดไม่หมดแล้วค่อยว่ากันทีหลังฮะ ถ้าไม่หมดเราก็ต่อปีใหม่ได้นะคะ ค่ะเราต่อปีใหม่ได้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่พรุ่งนี้ขออนุญาตบ้านคนชราขอล่วงหน้าไว้เกือบ 3-4 เดือนล่วงหน้าแล้ว ต้องไปเยี่ยมคุณตาพ่อของสามี เมื่อกี้โทรแล้วโทรอีกเขาหาว่าพวกเราลืมเขาไม่ได้ลืมเพราะว่าไม่ใช่วันนัดไง ปกติเขาก็ไม่ให้ไปนะเขาจะให้ไปเฉพาะคนนัดล่วงหน้านะคะเพราะว่าตอนนี้บอกตรงเลย คนตายโคโรนาวันละพันกว่าพันกว่าเดี๋ยวนี้ทุกประเทศเลยค่ะล็อกดาวน์กันหมดทุกประเทศแล้วถึงไปไหนไม่ไหนไม่ได้ ก็สงสารเฉพาะคนที่ทำธุรกิจร้านอาหารร้านกาแฟนะคะที่ปกติช่วงเทศกาลอย่างนี้ เขาจะมีรายได้กันพอสมควรนะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่อยากทำกับข้าวที่ในบ้านเขาไปกินนอกบ้านแต่ปีนี้ขอโทษทีค่ะปีนี้ไม่มีใครนี่เลยนะคะ ไม่มี นอกจากจะเป็นร้านอาหารที่เขากำหนดทางการว่ารับ ลูกค้าได้เท่านั้นเท่านี้โต๊ะเท่านั้นแต่มันก็ไม่คุ้มหรอกค่ะถ้าไม่ได้เยอะๆนะ เห็นไหมเราทำเสร็จเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้คือเราทำได้เยอะแล้วรู้สึกจะพอสมควรแล้วสำหรับ 3-4 คนนะคนนั่งอยู่เนี่ยเราจะไปทำเยอะเดี๋ยวมันจะเสีย หมายความว่าเสียเนี่ยคือว่าถ้ามันไม่กรอบแล้วมันไม่อร่อยนะคะนะเราจะทำเอาแค่นี้ พอได้กินก่อนนะคะเดี๋ยวปีใหม่เราก็จะได้ทำอีกรอบหนึ่งนะ เราไม่ได้ทำเยอะ ต่อไปเราจะเป็นเมนูซุปนะคะ เมนูซุปของเรา เขาจะเน้นทางผักนะคะ เมนูสุขภาพมันจะทางผัก เราก็จะเอาน้ำ ต้มกระดูกหมูนี่แหละเป็นน้ำซุปนะคะเราต้มมาแล้วเมื่อคืนเนี่ยเราจะเสร็จแล้วเราจะเอาพวกผักพวกอะไรเป็นส่วนผสมนะคะ สำหรับเมนูซุปนี้ก็ไม่ได้ยากนะคะทำง่ายๆเพราะเราเตรียมเครื่องไว้หมดครบหมดทุกอย่างแล้ว ขยับเข้าข้างในก่อนมันร้อน อันนี้เราก็จะ มีซีฟู้ดนะคะอันนี้ซีฟู้ด เราก็จะลวกไว้ต่างหากเราจะไม่รวมกัน เห็นไหมคะเราเตรียมไว้เมื่อคืนนี้เราเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วแค่จะลงมือทำเท่านั้นเองนะ อันนี้ก็เราเตรียมมันจะได้ง่ายมันไม่ต้องมาหั่นผักตอนเช้าเสียเวลา อย่างหมูกับไก่เนี่ย หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็หมักใส่ไข่แล้วก็แป้งมันนะคะจะให้เนื้อหมูมันนิ่ม เวลาทานแล้วมันจะไม่ได้แข็งไม่แข็งนะคะบางครั้งหมูถ้าเราลวกน้ำแล้วมันจะแข็งถ้าเราไม่มีเทคนิคนะอันนี้เอาหมูกับไก่เธอ มาหมักใส่แป้งมันแล้วก็ใส่ไข่นะคะ1 ฟอง อันนี้เราจะทำนี้ก่อนค่ะ ใส่นิดนิด ตอนนี้ที่เบลเยียมก็รู้สึก 9:25 น.ฮะ คือประมาณ 11 โมง 11 โมงครึ่งเรา แล้วหลานเขาก็จะเข้ามาหานะคะก็จะได้กินกัน อันนี้เราก็มีเห็ด อันนี้ซื้อมาจากคาฟูนะคะ ไม่รู้เห็ดมันชื่ออะไร แต่มาใส่ซุปและอร่อยมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ อันนี้ก็เห็ดหอมแช่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ดหอม และเสร็จแล้วก็เราก็จะมีวุ้นเส้นเข้าไปหน่อยหนึ่งนะคะทำแบบซุปแบบโบราณโบราณโบราณหน่อย แล้วก็ส่วนมากก็จะเน้นไปทางพวกผัก ผักนี่เรา ใส่อย่างที่เราชอบอะชอบแบบไหนเราก็ใส่ตามใจเราที่จริงมันมีเยอะ มีเยอะนะคะมีเยอะมากเลยที่เขาจะใส่กัน แล้วก็จะลวก ซีฟู้ดต่างหากนะคะอันนี้คืออาหารทะเลที่เราจะใส่ ต่างหากนะ เราก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีพวก เนื้อย่างกระทะเหมือนหมูกระทะทำนองนี้แหละ ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของลูกเขาก็จะทำเขาเอาเองนะ เราเตรียมให้เขาแค่นี้ก็พอ แต่ ก็ทำเยอะ เหลือไว้ก็ดีกว่าไม่พอใช่ไหมคะถ้ามันเหลือพรุ่งนี้เราก็ได้กินต่อนะ โอเคนะคะ ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะเราต้องเตรียมขั้นตอนอีกหลายอย่างอยู่ค่ะ กลัวแบบ มัน ทำไม่ถูกสูตรนะคะ ก็ขอเพราะว่ามัวแต่ห่วงอธิบายอยู่ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าใคร สนใจเห็นว่า คลิปนี้มันมีประโยชน์นะคะ ก็ กรุณากดไลค์นะคะ กดติดตามไว้ก็ได้ ถ้าเกิดว่ายายแพทมีอะไรใหม่ๆคราวหน้าทำให้ดูเงี้ย ยายแพทก็จะเอามาลงให้ดูนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนติดตามสำหรับคนที่กดไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์ก็ทำให้มีความสุขมากถือแสดงความขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคน สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ happy ใช้ความสุขหรือความสนุกสนานกับการอยู่การดื่มอย่างมีสติกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรทำอยู่บ้านและดีที่สุดนะคะ เพราะว่าตอนนี้โรคระบาดมากมากมากเลยไม่กล้าออกไปไหนนะคะ โอเค ฝากไว้กับทุกๆท่านที่กดติดตามนะคะ กดไลค์ให้ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ